นะคะออกไปทานข้าวนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมพร้อมขนาดนี้นะคะ มีกลิ่นตัวก็ไม่ไหวนะคะ ออยเป็นคนนึงค่ะที่เมื่อก่อนนะคะ ไม่กล้าใส่เสื้อแขนกุดแบบนี้เลยค่ะ คือมีปัญหาหนังไก่รักแร้เปียกนะคะ และกลิ่นตัวนะคะ แรงมากๆเลยค่ะ หลังจากได้ที่มาเจอตัวนี้นะคะ ชินีนะคะ ตัวเนี้ยค่ะ เรียกความมั่นใจให้ออยกลับคืนมาได้เยอะมากๆเลย บีบแค่นี้นะคะ ตัวเนี้ยค่ะ ทาไปเลยนะคะ ตัวเนี้ยค่ะ เขาจะช่วยเรื่องรักแร้ดำ ตุ่มหนังไก่นะคะ และกลิ่นตัวนะคะ ตัวนี้ค่ะ 1 หลอดนะคะ ใช้ได้นานเลยนะคะ 1-2 เดือนนะคะ และตัวนี้เขาจะทาข้อศอกได้ด้วยนะคะ ข้อเข่านะคะ ตาตุ่มนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเหล่านี้นะคะ ลองหาซื้อมาใช้ดูนะคะ เป็นตัวนี้นะคะชินี และตอนนี้ค่ะบอกเลยนะคะเขามีโปรโมชั่นนะคะ ส่งฟรีต่างประเทศด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหากวนใจเหล่านี้นะคะ ลองหาซื้อมาใช้ดูค่ะชินีค่ะ